เหตุการณ์สร้างสถานการณ์ป่วนเมืองนะครับนอกจากเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อวานไปเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคนร้ายมีการนำระเบิดนี่แหละครับไปผูกไว้กับเสาไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็กดระเบิดขึ้นนะครับเพื่อหวังที่จะป่วนเมืองทำให้ไฟฟ้าดับในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาบางส่วนแล้วก็กรุงเทพมหานครบางส่วนด้วยนะครับ
ค่ะโดยคนร้ายนะคะได้มีการนำระเบิด
ครับ
ซี โฟร์ ค่ะจุดชนวนไปวางไว้ที่โคนเสาไฟฟ้าแรงสูงกลางทุ่งนาในตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นสามลูกแต่ว่าอีกสามลูกนั้นไม่ทำงานนะคะทำให้ขาเสาไฟฟ้าแรงสูงสองต้นขาดจากฐานอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่ไปเก็บกู้ระเบิดแสวงเครื่องทั้งสามลูกที่ไม่ทำงานก็เปิดเผยค่ะว่าเป็นระเบิด ซี โฟร์ น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า ปอนด์จุดชนวนด้วยระบบตั้งเวลาถอยหลังค่ะ
ทางผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดและก็ทีมสืบสวนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเขาเชื่อนะครับคุณผู้ชมบอกว่าคนร้ายเนี่ยต้องมีไม่น้อยกว่าสองคนแต่เร่งรีบเหมือนกันบอกว่ารีบวางระเบิดเสาไฟฟ้าทั้งสองต้นจนทำให้ระเบิดอีกสามลูกเนี่ยระบบวงจรจุดชนวนไม่สมบูรณ์จึงไม่เกิดระเบิดขึ้น
ค่ะ
แต่คนสั่งการวางระเบิดเนี่ยต้องมีความเชี่ยวชาญด้านระบบการส่งส่งกระแสไฟฟ้าเป็นอย่างดีเป้าหมายก็คือการล้มเสาไฟฟ้าสองต้นเนี่ยเข้าหากันเพื่อให้เกิดการลัดวงจรจนทำให้ระบบไฟฟ้าขัดข้องทั้งในพื้นที่อำเภอบางปะอินรังสิตรวมทั้งชานเมืองของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
โดยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายวิทยาผิวผ่องนะคะก็ได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยนะคะแล้วก็มีการระบุว่าเป็นการก่อวินาศกรรมค่ะเพราะไม่มีความจงใจให้เกิดความเสียหายกับระบบไฟฟ้าซึ่งจะกระทบไปถึงภาคธุรกิจแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมด้วยแล้วก็ยังมีการขอความร่วมมือนะคะไปยังประชาชนให้ช่วยแจ้งเบาะแสรวมทั้งเป็นหูเป็นตาให้กับทางการเพื่อให้บ้านเมืองนั้นมีความสงบสุขในยามนี้ค่ะ
ครับ